สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปคุณแม่บุญเรือนนะครับ โตบุญเตินนะครับรุ่นเจ้าสัวทรัพย์แสนล้านรุ่นเจ้าทรัพย์แสนล้านนะครับผม นะครับ เรามาดูมวลสารกันก่อนดีกว่า นะครับเดี๋ยวพูดถึงพิธีพุทธาภิเษกอีกรอบนะครับ มวลสารข้างหลังเนี่ยก็จะมีนะครับเป็น ผง นะครับ พระพุทโธน้อยปีสองสี่เก้าสี่ อธิธาตุ นะครับอธิธาตุคุณแม่บุญเรือน สุดยอดนะฮะวัตถุมวลสารข้างหลังที่ใส่เนี่ย นะครับผม อธิธาตุคุณแม่บุญเรือนแล้วก็ ผงสมเด็จพระสมเด็จหลังเรียบปีสองสี่เก้าสี่ นะครับ ผงพระประจำวันเกิดสองสี่เก้าเก้า ผงหลวงปู่ทวดสองห้าศูนย์หกผงพระพุทโธสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ศิลาน้ำ นะครับที่คุณแม่อธิษฐานจิตไว้ทรายเงินทรายทองพลอยเสก นิลการแร่เหล็กไหลข้าวสารเสก สายสิญจน์เสกข้าวตอกพระล่วงคุณแม่บุญเรือนกระบวง กระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดสารนาถ กระเบื้องหลังคาศาลาคุณแม่บุญเรือนเกสรดอกไม้ที่บูชาคุณแม่บุญเรือนนะครับ นี่ข้างหลังก็สุดยอดเลยนะฮะ เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับผม เลี่ยมพร้อมใช้เลี่ยมเดิมจากวัด ออกวัดอาวุธนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกถึงสี่วาระ นะครับวาระแรกที่วัดเจ้าอาม นะครับ ก็มีพระเกจิดังๆมาเสกเยอะนะฮะ แล้วก็พิธีที่สองวัดไก่เตี้ย นะครับ หลวงพ่อสมชายก็มานะครับผม พิธีที่สาม นะครับวัดสันติการามนะครับหลวงพ่อคำนวณมาพิธีสุดท้ายเนี่ยหลวงปู่ศิลา นะครับมาเสกที่วัดอาวุธแล้วก็ นะครับนำเข้าร่วม พิธีพุทธาภิเษกกับ หลวงปู่ศิลาด้วยนะครับรุ่นนี้หลวงปู่ศิลาร่วมเสกนะครับผม ฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่า พุทธคุณเต็มเปี่ยมแน่นอน คุณแม่บุญเรือนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนท่านเป็นแม่ชีนะฮะเราก็จะติดหลายๆท่านก็จะติดปากเรียกแม่ชีบุญเรือนนะครับตอนหลังท่าน สึกจากแม่ชี เป็นอุบาสิกา นะครับ ถือศีลแปด นะครับ ผู้รู้ทางจิตวิญญาณบอกว่าท่านได้ อนาคามีนะครับ แล้วก็ไปเป็นบรรลุ อรหันต์ในชั้นพรหมสุทาวาสนะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์กล่าวไว้นะฮะ มีครั้งหนึ่งหลวงปู่คำพันธ์นะครับมีคนเอาพระแม่ชีบุญเรือนมาให้ท่านเสกซ้ำปรากฏว่า ท่านรีบจัดพาน นะครับ จัดพานดอกไม้มาสักการะเลยนะครับ แสดงว่า หลวงปู่คำพันธ์ท่านรู้วาระจิตของแม่ชีบุญเรือนเป็นอย่างดีนะครับ นะ นะครับมารายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะฮะคุณแม่บุญเรือนส่วนใหญ่เราจะเรียกคุณแม่บุญเรือนโตบุญเตินนะครับผม อันนี้ประสบการณ์ปรากฏว่าคนบูชาวัตถุมงคลคุณแม่บุญเรือนเนี่ย นะครับส่วนใหญ่จะได้โชคได้ลาภ พวกนี้เป็นเรื่องของบารมีนะฮะ พระอรหันต์บางองค์ท่านก็ไม่มีบารมีขนาดนั้นบางองค์ก็จะมีบารมีอย่างพระศรีวลีเนี่ยบารมีท่านก็สูงมาก ก็คือบุญในอดีตที่ทำมาเยอะนะครับทำเรื่องของทานมาเยอะมาก โมโหลารนะครับฉะนั้นสามารถที่จะแบ่งบุญตรงนี้คนอื่นได้ด้วยนะครับ สมัยพุทธกาลพุทธองค์ก็เลยนิมนต์พระศรีวลีไปทุกที่นะเวลาที่ไปกันดารพระไปเยอะๆนะพระภิกษุสงฆ์ไปด้วยกันเยอะๆต้องนิมนต์ท่านนะเพราะว่า ท่านทำบุญมาหลายสงไขยมากพอไปไหนก็จะมีคนมาร่วมทำบุญแม่ชีบุญเรือนนี่ก็เหมือนกันนะฮะ ผมว่าในอดีตท่าน ทำมาเยอะนะครับอดีตการเนี่ยท่านเคยเป็น อันนี้อันนี้แล้วแต่นะฮะเชื่อไม่เชื่อนะครับ เคยเป็นย่าโมนะครับเคยเกิดเป็นย่าโมแล้วก็เคยเกิดเป็นพระธิดา นะครับพระธิดาในสมัย ล้านล้าน ล้านนานะครับ แล้วท่านเคยถวายกำไรอะไรต่างๆนะครับโอ้มีเรื่องเยอะนะครับรายละเอียดตรงนั้น ไปศึกษากันอีกที นะครับเคยเป็นเจ้าหญิงในสมัยโบราณนู่นนะครับอดีตการนะครับอดีตชาติ นะครับ แต่ว่าบูชาคุณแม่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรายได้มีเงินเข้ามาเยอะนะครับ คนก็เลยนิยมไปกราบไหว้บูชาคุณแม่กัน นะครับ ในการนี้ก็เลี่ยมมาพร้อมห้อยเลยนะฮะห้อยคอได้เลย มวลสารเพียบ นะครับรายการนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ